มาจ้าวันนี้เมนูใหม่ๆ มันสุก มันสุก เราผ่าออกมาก่อนนะคะผ่าให้มันเป็นชิ้นๆก่อน เพื่อสะดวกสบาย ในการรับประทาน นี่มันสุกแล้ว มันจะนิ่มๆ แล้วก็ใส่น้ำพริกลงไป มันจะมีรสชาติ อร่อยอร่อยนะบอกไม่ถูก มันต้องสัมผัสเอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องให้ฟัง เกี่ยวกับอันนี้เกี่ยวกับลูกยอ น้ำพริกกะปิใส่มะเขือพวงใส่มะอึก แล้วก็มากินกับ ลูกยอ ลูกยอสุกอร่อย มันมีเม็ด เคี้ยวเลย เคี้ยวเม็ดเลย เม็ดมันจะแข็งๆนั่นแหละแต่ว่ากลางเม็ดมันจะมันๆไง กลางเม็ดมันก็มีมันๆเหมือนเรากินเม็ดทานตะวันอ่ะ มันจะเพิ่มความเผ็ด มันเป็นลูกยอที่สุกแล้ว เก็บมาใส่ตู้ไว้ ว่าจะมาตำแล้วมันตำไม่ทัน แค่2 วันมันก็สุกหมดแล้ว มันสุกเราก็เลยมาจิ้มกับน้ำพริกกะปิ เมื่อสมัยก่อนนะ แค่เราไปเหยียบแล้วมันติดเท้ามันเหยียบเละติดเท้าน่ะ เราก็เอารองเท้าน่ะไปไถดิน ไปไถดินจน มันหลุดออกไปหมดเมื่อไหร่มันรู้แต่ว่ากลิ่นมันก็ยังอยู่ไงเราก็ไปไถดินมันเหม็น แต่เดี๋ยวนี้ดูสิ ก็ไม่รู้ว่ามันกินได้ไง มากินตำลูกยอ เพื่อนหัด เพื่อนซื้อตำลูกยอให้กิน มันก็อร่อย ตอนหลังก็มากินเองตำเอง ตำเองก็อร่อยเพราะว่า เราฝีมือดี เราฝีมือดีเราก็ตำอร่อยอยากได้รสไหนเราก็ตำอ่ะ ตอนหลังเราเก็บมา แล้วมันสุก เก็บมาแล้วมันสุกมันเป็นอย่างนี้ ที่แรกๆก็ทิ้งนะ ตอนหลังเสียดาย เคยส่งไปให้เพื่อนส่งเคอรี่ไปพอวันรุ่งขึ้นมันก็สุกเพื่อนบอกว่าไปจิ้มน้ำพริกกินมันก็ยังอร่อย ก็เลยตกใจว่ามันกินได้ กินได้หรือมันเหม็นนะ หอมดีเพื่อนบอกหอมดี ก็เลย มากินดูมั่ง คิดว่า ถ้าเราคิดว่าเหม็นมันก็เหม็น ถ้าเราคิดว่าหอมมันก็หอม เอาสมมุติว่าหอมนะก็มากินดูกินกับน้ำพริก มันหอมจริงๆนะ มันเหมือนแมงดาน่ะมันกินแล้วมันกินเหมือนแมงดาน่ะ ถ้าคนที่ชอบกินแมงดาน่ะลองกินลูกยอสุกกับน้ำพริกต้องให้มันสุกนะถ้ามันสุกแล้วมันจะไม่มีแบบรสขมรสเฟื่อนรสอะไรมันจะอร่อยกว่าอร่อยกว่าอันนี้มันยังสุกไม่จริงน่ะมันสุกผิวมันน่ะรออีกวันนึงมันจะสุก อันนี้มันนิ่มๆแล้วแต่ว่า มีกลิ่นด้วยแต่ว่ามันยังไม่สุกไง มันต้องสุกนิ่มไปเลยอ่ะถ้าสุกนิ่มไปเลยมันจะไม่มีรสขมรสเฟื่อนถ้าอย่างนี้มันจะมีอีกรสขมรสเฟื่อนอีกนิดๆแล้วมันจะเหนียวกว่า ถ้าสุกมันจะไม่เหนียวเม็ดมันจะกรอบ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  อร่อย เอามากินดูอร่อยถ้าคนชอบแมงดานะกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมาก แต่มันจะเพิ่มความเผ็ดของน้ำพริกมันได้รสชาติมาก อันนี้มันจะช่วย สำหรับคนที่เป็น กรดไหลย้อนนะกรดไหลย้อนมันจะช่วยขับลม ช่วยขับลมแล้วก็เป็นช่วยระบบย่อยอาหารพวกที่ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรเนี่ย ถ้าเรากินลูกอันเนี้ย กินเม็ดมันด้วยนะไม่ใช่กินแต่เปลือกถ้ากินแต่เปลือกมันไม่ค่อยได้ผล มันจะเป็นระบบขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็ ระบบย่อยอาหารดีขึ้นไม่ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อนี่หายไปเลย <coughs> ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยหาย มันช่วยแบบโรคกระเพาะโรคอะไรอย่างนี้ มันสุดยอดสมุนไพรไทยมาก มีต้นยออยู่ต้นหนึ่งหลังบ้านเนี่ย ใบกินได้แต่ถ้าลูกมันเล็กๆนะลูกมันอย่างเงี้ยถ้าหัวแม่มืออย่างเงี้ยนะเอามาต้มจิ้มน้ำพริกมันก็สุดยอดอร่อยมาก แต่ว่าถ้าเป็นลูกใหญ่ๆนะ มันต้องแบบขาวๆแล้วแล้วก็ให้ปล่อยให้มันสุก ปล่อยให้มันสุกแล้วก็เอามากิน มันก็อร่อยมากโดยที่ไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรนะถ้าโตแล้วไม่ต้องต้ม ถ้ามันโตแล้วไม่ต้องต้ม มากินกับน้ำพริกแต่ถ้ามันยังไม่สุกมันยังขาวๆเก็บมาใหม่ๆนะเอามาตำได้เลยเอามาสับสับสับเหมือนมะละกอนะแล้วก็ตำแบบมะละกอแล้วก็ใส่กะปิด้วย แล้วก็ที่สำคัญใส่มะอึกด้วยอร่อย มะอึกเนี่ยมันใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าถ้าใส่แล้วมันจะอร่อยขึ้นไง วันนี้ก็กินอิ่มแล้ว ถ่าย กินตั้ง2 ชามนะวันนี้ข้าวเพราะว่าถ่ายแล้วมันไม่ติดไง ถ่ายแล้ววิดีโอไม่ติดก็เลยต้องมากินข้าวอีกชามหนึ่งเพื่อที่ถ่ายวิดีโอใหม่ ถ่ายวิดีโอใหม่ กินแล้วถ่ายกินแล้วถ่าย แต่ว่า พอหน้าจอดับก็เลยรู้สึกตัวว่า เราไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้กดถ่ายไว้เราก็มาถ่ายใหม่ก็เลยได้กินข้าว2 ชาม โอเค ลองไปกินกันดูนะอร่อยนะ บายบาย ไปแล้ว บายบาย